สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วมินยาพ่อมาแล้วพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี อีพออีเมเอื้ออายน้องนุ่งเฮาพอกันอีกคลิปหนึงครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บุกมาที่ห้องพักของทีมงานพระเอกหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยสินครับพี่น้องบุกมาเลยมื้อนี้สิมาสัมภาษณ์พระเอก
พระเอกน้อย
พระเอกน้อยกับพระเอกใหญ่ คุณพระเอกคุณอำพลบ่อทอง
เอ้าคือนามสกุลนี่คืออีพ่อข่อยแท้
แมนแล้วก็สลักชัยกาฬสินธุ์
เตี้ยว่าหนูสลักใส่บ่ท้องอีกเตี้ยคำว่าตั้งกับสลักใส่กระจันกับสิเปลี่ยนชื่อให้เรา
บ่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 
อำพลตะลุวัน
โอ้อำพล เราสิ
สลักชัยตะลุวัน
โอ้เราสิยินยอมบ่พาพี่น้องเขาเข้าไปตอนนี้เรากำลังทำอาหารต้อนรับกันอยู่นะครับพี่น้องสวัสดีครับ
ที่เขา
เอา
เอา
สวัสดีครับโอ้โอ้มีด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 
โอ้ไม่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 
ไม่เป็นไรมา
สวัสดีครับ
เป็นไร
ทำอาหารทำอาหาร
ไปนั่งข้างๆกันพุ่น
เอาเพิ่นสิบ่ว่าเอาผู้เฒ่าไปโฮมกันสิ
บ่ว่ามันว่าดอก
เนาะ
คลิปนี้ พระเอกอำพลบ่อทองกับพระเอกสลักชัย
กูบ่เฒ่าเด้อ
ครับ
สวัสดี
กูบ่เฒ่าเด้อ
โอ้ยนี่
ครับเราสิขัวหนูสู่แม่ยายเผากิน เป็นอาหารของหมอลำที่ฮิตสุดๆเลยนะครับ พี่น้องนะครับ
บ่ว่าสิเป็นก้อยเห็นบ่บ่ว่าสิเป็นหนู
ก้อย เนี่ย
ขิงกับหมอลำเป็นของคู่กัน
ลาบเป็ด
ลาบเป็ด
ลาบเป็ดลาบ
ลาบลาบเป็ดลาบเป็ดนั่นมันของนักดนตรี
เป็น
เออ
ครัวนู้นกับแม่นด้วยกันนะครับ
อำพลบ่ทอง
พี่น้องพระเอกหนุ่ม นะครับ
มาพี่น้องขัวหนูครับ
ครัวหนูนะครับแล้วจะเบิ่งบทบาทการแสดงของ อี พี สองนะครับ พี่น้อง พระเอกอำพลบ่อทอง สลัก
อืม
ชัยกาฬสินธุ์
ใช่ก็สลักใช่
นี่ดินั่งโคมคนอยู่นี่ไหม
โอ้ยมีสองซื้อสามซื้อแต่ว่าแต่ละซื้อนี่ ฟังเรานี่มันขัดกับความรู้สึกก็อย่างเดียว
โอ้
มันน่ามันน่ารักบ่ติ
โอ้มันนานแล้ว
ซื้อซื้อซื้อหมอลำซื้อสลักไส้
แมน
เออ
ซื้ออีหลีซื้อโอ้ซื้อเหรียญซื้อหมัด
เออ
แต่ว่าซื้ออีหลีซื้อฮอตมานะ
ฮอต
แต่ละซื้อแม้มัน ฉีนกับความรู้สึกคืออย่างนี้
มันเป็นแม่มันมันว่าเข้ากันติ
โอ้
เดี๋ยว
ย
เจ๊ถามไอ้ายถามไส้ซะก่อน พักโควิดว่างหัน อี พี หนึ่งเราบ่ได้มาน้ำหมู่ไอ้หนุ่ยครับอัน
ติดโควิด
ที่โควิดเราบ่ได้มาน้ำหมู่ได้สิถามว่าเฮ็ดหยังอยู่บ้านซั่นเด้
ปลูกมันตัว
เจ้าเฮ็ดหยังอ่ะเฮ้ย
หน้าเลย ปลูกมัน
ยังเกาะ ปลูกมัน
ปลูกมัน
แม่น
โอ้ยเนาะ
โอ้ยมาลำปลูกมัน
ปลูกมัน
ปลูกจัง
สามสิบไร่
อืม
เหลือเหลือว่าอีกเหลืออีก ยี่สิบกว่าไร่บ่ทันได้ปลูก
เอาสิปลูกวะ
เป็นตาสงตนแท้
ปลูก
สิไปปลูกซอย
ปลูกซอยบ่
แต่ว่าต้องค่าแรงเด้
แม่น กะแรงบ่
ค่าแรงต้องจ่ายเต็ม
กะแรงบ่หนู
แม่
อะไรกัน
คนเราทำงานต้องมีค่าแรง
เออ
มาสั่นบ่
เราทำอเมริกาเลย
เอ้ยกูจะไปทำงานคนฟรีๆเนาะ
ไอ้หนุ่ยไอ้หนุ่ยปลูกมันแล้ว
ลุงครับ ขี่รถไปตาม
ไอ้หมันได้เจ้าเฮ็ดหยังไอ้หมัน
ผมกับปลูกมันกันครับ
ปลูกมันนำกัน
เนี่ย
ขี่รถตามยังนี่
ไปนะฮะ ไปปลูกนั่นน้ำกันครับ
โอ้ปลูกมันนำกันครับ
บุ้มติ
ครับ
อันไอ้หนุ่ย
ไปซอยหน้า
โอ้เป็นเครือญาติกันเป็นน้ากับหลานกัน
บ่ รถตามยัง
อื้อหือ
ไม่จักเลี้ยวบ่ได้ต่ำด้วยล่ะ
ดีใจนะครับพี่น้องมาพ้ออ้ายชายมาที่นี่ก็เลยอยาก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 เว้าสู่ไอ้หนุ่ยถามความรู้สึกไอ้หนุ่ยกับพญามัด
ถามอย่าง
โอ้ยเจ็บบ่ได้พ่อใหญ่หนุ่ย
เออ
กับไอ้หมัด
<laughs> บ่เราก็เกิด
โอ้ไอ้หนุ่ยแต่ว่าพ่อใหญ่หมัดนี่แหม่
เออ ว่ามันเคยติดปากเออจังซี่ไหม มันมันติดปากว่าจังซี่นะ มีอันแต่ว่าสิถามความรู้สึกจากใจจริงดอกคือเว้าเว้าเลยว่าอ่าหลายๆคนเอื้อยอ้ายน้องนุ่งเฮาถามมาว่าแม่ยายเภาสิมาอยู่ลุงที่ว่าตีหรือจังใดแต่ว่าคือบอกไปก่อนว่าบ่ทันได้เว้ากับหัวหน้าเป็นทางการอยู่เด้
อ่า
ให้อยู่น้ำบ่หนู
เออเดี๋ยวสิถามไอ้หนุ่ยว่าเจ้าให้แม่ยายเภาอยู่นำบ่
ให้อยู่น้ำบ่หนู
ขันมึงมา กูบ่อยู่
<laughs> เป็นหยัง เอาตอบได้ไหมน่ะเป็นหยังคือบ่อยู่
กูจะไปเสียงอีสาน
โอ้ย เจ้าสิไปหยังจังอีสาน
โอ้ ก็บ่ไปเสียงอีสานกูไปสาวน้อย
อ๋อ จริงๆ
ถามเข้าเจ้าก่อนไปว่าเข้าเจ้าสิเอาบ่
เขาบอก
โอ้ อันนี้อันนี้เว้าเว้ากันว่าแต่ว่าแม่แม่เอ้าสวัสดีครับอีพ่อ
ไม่มีหมา
เฮ้อ
อิหยังบัด
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าอีพ่อข่อยเสือกับบ่นุ่ง
พ่อ
ขอโทษขออภัย
ลำเลียงอย่างมือมือน
ลงเพลงพุละโอ้ลงก่อนพุละสองก่อน
โอ้มาตรวจสอบกันพอดีเลย
โอ้ยเนาะจะมาลงช่วงนี้เนาะ
เอา
อืม
ใช่ล่ะ
พ่อจะมาแต่ไสคือบ่เห็นหนวดเห็นหน้า
มันจะไปบ้าน
บ่ผมนี่ผมเห็นในเพจเจ้าโพสต์อยู่เด้เจ้าไปเฮ็ดหยังมา
อืม
บอกพี่น้องเขาด้วย
ไปห้องอัด
เจ้าไปอัดหยังพ่อ
จะไปอัดเพลงหยังพอเอาเอาเอาสู่พี่น้องฟังดูเจ้าไปอัดเพลง
เจ้าไปห้องอัดเจ้า ไปไปอัดเขา
ไปอัดเขา
เจ้าอัดเพลงไหนพ่อเว้าให้พี่น้องเขาฟัง
เอาเอาเอาสู่พี่น้องฟังดู
บ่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 ได้อัดเพลงเจ้าของไปใกล้เขาซื้อ
โอ
โอ้พ่อเจ้าเป็นผู้แต่งติ
้
นะ
เจะเป็นผู้แต่งเพลงติ
บ่ว่าแต่ <laughs> พุ่มกับซื้อ
อย่ายิ้มแห้งหลายอย่ายิ้มแห้งห้ลาย
โอ เป็นผู้กำกับ
โอ
ลืมใส่แขว
้ โอ้เริ่มใส่แขวกินข้าวนำกันเด้อ
อืม
ไม่ได้กิน
จะไปเลย
ขวหนู
ไอ้หนุ่ยเราสิขวหนูต้อนรับแม่ยายเภา
ขวหนู
นี่ขวหนู เห็นตั้งแต่ว่าไปห้องอัดห้องอัดโอ้ผมนึกว่ามันพอไปร้องเองบ่แม่นติ
การรักเห็น
รู้ไหมนะ
ฮะ
ป้าที่โธพากูไปห้องพระสวัสดิ์เท่านั้นโยกกูสิให้เนาะกูสูนแห้งหลาย
มึงสิมึงสิเอาเรื่องหยัง เรื่องหยัง เรื่องหยัง
กูว่าอยากขึ้นเขาห้องอัดกูคุ้มกูไปร้องเพลงไหมกูถึงห้องถึงไห้ไหม
พอ
เท่าเท่าแล้วให้
พอเพิ่นได้สองเพลงติ
ฮะ
เพิ่นได้สองเพลงติ
ฉากแล้วมันมีสี่ฉาก
เอาคือจะเอาหน่อยแท้
เริ่มเรื่องไหน
เอาลงซะก่อนนั่นล่ะอัน
ลง
เออลงไว้
นั้น
ซะก่อนลงไปก่อน
ก่อน อันบักเผา
ล้นแซง
อืม
โอ้พี่น้องเพิ่นสิลำบักพร้าวโลนแซง เพิ่นสิลำบักพร้าวโลนแซง
เว้าดัง
เพิ่นสิลำบักพร้าวโลนแซง
เบิ้ง
เด้อว่า
บักเผาโลนแสง
<laughs> โอ้ย โอ้เพิ่นสิลำบักพร้าวโลนแซงเมื่อวัน
พ่อ
ๆเอา
ที่แปดนะครับพี่น้อง
พ่อพ่อ ขอไปเลยแก่กูหน่อย
โอ้ยพญมัดเจ้าเอาจักบาทดู ไปแย่งสิ้นอัน
ขอเป็นแรงใจวะนี่แหม
ขอเป็นแรงใจเนี่ย
่
อีหลี อีหลีไปหากินมึงเนี่ย
โอ้ยกูมีพูดร้องบ่อยู่นี่
บอ
ขอเป็นแรงใจ
ขอเป็นเรื่องใจมึงมึงจัดไปเลย
กับอัน เนาะ
ยังใหญ่ใส่เนาะ
ขอเป็นเรื่องใจ
ร้องหยังสุกก็ร้องโลด
เออว่า
สูละมันเฒ่าแล้ว
แน่อย่า
เพลงใหม่ๆเด็กน้อยเขาร้อง
เท่าค่อย เท่าค่อยก็นัวอยู่ได้อล่ะพอ ค่อยนัว
เก็บปัว
อื้อ เอามา
อย่าไปหาญาติเด็กน้อยร้อง ว่าสิแล้วแต่
กำลังลงก่อนเตยอยู่นะครับพอดีพอดีเลยพี่น้องอีพออ้วนก็มาพอดีเลย
แล้วตลาดที่ให้ย้ายร้องอันใดว่าสิ
บ่ค่อยเอาก้อนหมู
อืม
บ่
บรรยากาศความม่วนซื่นนะครับพี่น้องนะครับ
กูลงแล้วเด้นี่พอเป็นแรงใจกูลงแล้ว
แม่แม่เขาไปเรื่องใจ
บรรยากาศความม่วนซื่นกำลังเรียบเรียงก่อนเตยกันอยู่นะครับเรียบเรียงก่อนเตยกันพยมัดเจ้าลงก่อนเตยม่วนๆนี้เด้อเพราะเจ้าเป็นคนเสียงดี
งานไปเลย เอ อ อันละแนะนำผัก
ครับ ถ้าได้ลอง
ผู้ใด
สุดยอดเลย
กับว่า
มารอแท้
รักสลาย
แน่ เจ้าเตสิเตยรักอันรักสลายดอกไฟบาน
โอ้ย อยากงมเลย
ค่อยนี่
กับบอลล่ะนี่ไง
ค่อยเสมันลองเฮ็ดหยัง
โอ้
เอา
ผู้ใด
ลงลงคุณเนี่ย
ว่า
เอาที่ตื่นสบายใจ
โย
แต่ละซื้อมึงอยู่ไส
ดีดิ
อำพลบ่อทองอันนี้ชื่อเพิ่นอำพลบ่อทองอันนี้
เด้
เอ้ย
ชื่อเพิ่นอำพลบ่อทอง
เอาที่ตื่นสบายใจกับ
ตัวมันยังคือทางมาแตะเหล่าแต่ยังเดียว
กับ
มึงสิเอาเกินออกเกินหามึงหยัง
เฮ้ยบ่เห็นหรอก
บ่เกี่ยวกันดอกเขาเจ้าบ่เกี่ยวของ
บ่บ่เกี่ยวบ่
นี่ว่า
นี้แล้วแต่เพิ่นสิใส่
บ่เกี่ยว
ว่าแต่เพลงนี้
เกินแล้วแต่เพิ่นสิใส่เกินบ่ใส่คันได้ออกก่อนคือใส่เกิน
เห็นแน่ กับอ่า น้ำตาหยด
หมองเก่ามันแหม่หมองมันตั้งไหม
น้ำตาหยดรถไฟภูเก็ต
เรียบเรียงก่อนมืออื่นมืออื่นเด้อพ่อมืออื่นมืออื่นซ้อมล่ำล่ำซ้อมก่อนเตยให้พี่น้องเขาได้เบิ่งนำกัน
หนูหนู เอากระทางมาเนี่ย
เพื่อความ
แล้วแต่เขาจะแล้วจะนั่งที่สีเลี้ยงเอาเนาะ
ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิเลี้ยงเอาเองแต่ว่าลงก่อนเตยไปให้
อันให้ให้ฝากมา
ล่ำเฮาเฮาเฮาล่ำไปพร้อมแล้วก็เฮากะ
ทำไมบ่ไก่ไก่
ซ้อมก่อนเตยใส่กันไปเลยให้มันเป็นเรื่องเป็นเล่าวไปเลยนะครับพี่น้อง
บอบอ
กูเสียขาแต่ฟังสี่ขา
คือวางโครงงานกันอยู่
แม่
เอาจักหาฉากก็ได้เตยล่าวได้หลายเด้อพี่น้องครับเพิ่น
มันหาบ่ได้หรอก
สลับ
แม่น
บ่
ไส้สลับ
แม่น
ได้บ่
เพราะมันตื้อออกหลายตื้อเข้าหลาย
ไส้เอาอ่า
แม่นแม่นเบิ่งก่อน
เออคันสันเฮา คันสันเฮาก็เน้นเตยล่าหลายเนาะ
เห็นว่าเจ้าควัน
สลับใส่อยู่บ่อยู่นั่น
อัน
แม่นแม่นพ่อเพิ่นสลับใส่มี
ออกบ่ได้เต้ยเขาเต้
อ
แตะหมัด
ยก่อนเดียวหั่น
ืม
อันนี้เอาก่อน
ก็ยัง
มันแค่ไหม
สิหมดเวลานี่ซัว
สัตว์หนาเลย
ซาหนา
อืม
ไป
หาไก่
จิตตัว
อืม
เพลงหากินเนาะ
ไม้ตัว มุก
จำได้บ่บุ
อหย่างเพื่อเนี่ยสิมาลอง
ซาหนาหาไก่เด้อ
โอ
ไปน้ำมันเบิด้เลยล่ะ
นี่ครับ
อืมก่อนเต้ยกับไปน้ำมัน
แต่ว่าเฮาก็มาเน้นเตยล่า
ซาหนาหา
เบิดเลยล่ะ
เอาพี่น้องเฮา
ไก่เด้อ
เอฟ ซี ผู้เพิ่นมักเตยหลายๆก็มีคือกันเพิ่นมักม่วน
อีกร้อนนั่นนี่ยัง เอาเสริมสวย
นะครับ มักม่วน
ครับ
พญมันเอาจักสิบห้าก่อนเด้อเจ้า
โอ้ยถ้าผมร้องได้ทั้งสังกะดีแล้วครับ
โอ้ยเนาะ
ทำไมหรอกสิ
อืมว่าแต่เขาได้ร้อง อันนี้ก็ซองเพลงกัน
เอาผู้เฒ่าแล้วแล้วเหลือแต่เด็กน้อยเขา
พอแล้ว
โอ้เหลือโอ้เหลือทีมงาน
จะมาลงบัดนี่
แต่หน่วยสุคือบ่มีขวด
คนนม
มันพันได้มีตอนนี้
บ่ทันมี
เออ
เพราะ
ตอนนั้นมา
ตอนนี้จะกินขัวหนู
ว่าถ้าเจ้าอยู่ได้ยินว่าเจ้าไปอาด
แมน
แม่น
ขอได้พอ
ต้องได้
น่ะบักพริกบ่พอ
อ้อปอแอบแปะตัว
มีน้ำใจมีบ่น้ำใจ
อ่ามีบ่
มีบ่น้ำใจ
กูว่าท่านได้เงินจักบาทอยู่
คือคือว่าคือว่าไปขายยางคือว่าไปขายยาง
แต่จะว่ามือได้ เออปาดโถ
เฮ้อ
ฮะ
เฮ้อ
ฮะ
ขายยางกับอยู่บ้านเพิ่นเอาเงินขาย ป้าโอ้กูทั้งหนึ่งคันยุงกัดเนาะกูจะมาเลี้ยงเหล่าคนหา
เฮ้ย
เพียลูก
แต่แตกเนี่ย
บ่แม่นบ่บ่แม่นเด้ได้
เพียลูกเพียลูกเพียลูก
บ่ว่า
ได้ยินได้ยินหัวหน้าว่าอยู่แต่ในนามซื่อๆว่าซั่น
อืม
ในนามอย่างซื่อๆ
ไปหา
เออนั่น
ธรรมชาติไปนอน
ถ่ายรูปเราไปยากเขาซื่อๆว่าสั่น
บ่แม่น เอาไปขายให้ลูก
เออเออ
เอาไปขายเขารับจ้างแก้เขาที่บ่แต่ว่าไปกรีดเองเนี่ย
อุปาทโธ่คือโพดแท้
<laughs> ตอนนั้นเจ้าไปกินเจ้าเห็นห่วงบ่
เย้ยยุ่งสั่น กูดิย่างหาต้นยางเพราะสองต้นยังสิล่ม
<laughs>
อันนั้นมันอยู่ไหน
ก่อน เขามาขึ้นรถให้ก็แก้รถเขาเขาไปลงไว้พุ่น
ไป
อืมกิโลจักบาทพอคุมื้อนี้พ่อ
กู มันแต่ละงวดลังเที่ยก็ยี่สิบเก้าละงวดก็ยี่สิบห้า
อื
อ
ม
ละงวดก็ยี่สิบสอง
ืม อันอันกี่อย่างมันแผ่นโอ
กี่อย่าง
อื้ ม
ถ้าหมดอันย่าเย้าเพิ่นไปขายเพิ่นเอาแผ่นไปขายมันได้ห้าสิบบาทอยู่
แม่ แม่
แม่นแล้วแฟน
แม่อันเด็ดพักนะ
ผักใส่พี่น้อง
เอา
มา
อะ
หาน้ำมาฟัง เรา
ผักใส่กับใบกะเพรากับใบบักกูดตัวอยู่ในหั่น
เอาถือไว้คอยไป
เออมันยังเผาโหดก็ได้นะครับกินของนู้นกันพี่น้องนะครับคลิปนี้พอดีเลยเพิ่นมาลง
เด็ด นะ
หมาเอาเพียงในหมา
ก่อนเต้ยนะครับ
ลงแล้วลงแล้ว
ม่วนๆเลยนะครับพี่น้องเฮา อี พี นี้นะครับ
ไปเฮ็ดไว้แล้วไปเฮ็ดไว้แล้ว
โอ้มีสามคนแล้ว
พี่น้องเฮานะครับ
เอาผู้เฒ่าไปแล้ว
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่มอบให้นะครับ อีพีที่สองแล้วนะครับพี่น้อง
อันสมมติถึงไล่ที่รักษาแล้วดอกพยาบาลนี่
ฝาก
เอาข่อยอยากได้ข่อยข่อย
เบิ้งฝาก ฝากเบิ้งฝากแง่งเลยเด้อครับเด้ออีพีสองครับ
เฒ่าแล้วข่อย
แม
อีพีสองอ่าหนึ่งลุงที่ว่าครับ
่นนะครับ นี่นะครับ
อำพล มานำเพิ่นงวดนี่
เอองวดหน้าก็มานะเพิ่นคือเก่า
แม่น
นะ
เอาสิมีหัวหน้าอยู่ติ
อับดุล
มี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  มีตัวพ่อ
เราจังวางเสร็จแล้วบ่
แต่ว่าสิบ่ลาบ่
พ่อเจ้าคือเป็นเว้าเยี่ยงนั่นพ่อ
บ่หลาบ่จื้อบ่
บ่ลาบ่ลาบ่จื้อดิ
ว่างวดงวดนี้
เอ่อคำว่าท้อจะไม่มี
งวดแรก
เนี่ย
นี่
คำว่าท้อจะไม่มี
งวดก่อนสิแต่ละตูนหัวหน้าบ่มันได้หยังบ่
โอ้ยนี่ล่ะกันย้อนว่าบ่ได้นี่ล่ะ
ก็ได้ยื่นเด้ ได้กำลังใจ
เขาก็
ได้กำลังใจ
โอ้ใครใครใคร
บ่เขาก็ได้กำลังใจเอาไปเอามาเขาก็ได้คือเขา
คน นี่ว่า โอ๊ยคนขี้ขนลุก
นั่น
พูดอ่ะ
คนขี้ขนลุก
เออ
พูดอ่ะ
คนเบิ่งนี่ติเขาเจ้าป้าดโถเกินคาด
อืม
อะบ่
ผลงานไหมผลงานเกินคาดแต่ว่าคนเบิ่งหน่อยอยู่
อืม แม่เพิ่นบ่รู้จัก
เพิ่นเขาบ่เป็น
เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นเพิ่นอยากเข้าเบิ่งบ่เป็น
บ่ลังเที่ยเขาเจ้าก็ เขาก็บ่ดึงเขาเจ้าก็บ่ทัน
แม่น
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 เฮาเฮาเฮ็ดบ่เป็น
จังน้องจังน้องอยู่เฮียนเขาก็ซื้อแต่ว่าเขาบ่ได้เขาเบิ่ง
<laughs> เบิ่งให้เขาเบิ่งบ่เป็นติ
อันลูกเคยกรุงเทพว่าพ่อพ่อถึงถึงโอนเงินที่พงได้
เออ
เจ้ายังไงโอนกลับไปหาเขาหลเขาจะโอนให้ดอกก็บอกว่าพวกมันพี่วันมาพอพอพอเขาเจ้าปิดแล้วนะ
เออ <laughs>
ผู้ใดสิโอนมาไล่มาให้ทีม
เออ
หมอลำโอนแต่เนินๆว่าซั่น
อื ม
พอพอเขาเจ้าปิดแล้วพนว่า
เพิ่นว่า
โอ้ยแต่รู้ตัวนะเอาเอาไม้รอบนี้นะครับพี่น้องเฮา
เอาไหมรอบนี้แก้ตัวใหม่บ่มีท้อพี่น้อง
นะครับ แม่นแม่นบ่มีมาแนะนำใจกะซื้อบัตรเขาเบิ่งก็ดี่ใจนะครับพี่น้องนะครับ
แม นเพื่อ กำลังนำ
มะนาว
หนึ่งบัตรหนึ่งใบต่อลมหายใจของศิลปินนะครับพี่น้อ่ง
กำลัง แม
อีพี
น
สองเข้าพ่อกันวันที่เจ็ดที่แปดพี่น้อง
ค่ะ
บัตรราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับพี่น้องเอ้าคลิปนี้พาพี่น้องเข้าบุก ห้องพักของทีมงานพระเอกนะครับ
เทกเฒ่า
คลิปหน้าพระเอกเก่าคลิปหน้าพอกันไหม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
เทกเฒ่า